ไปปลากินนะครับ ปล่อยสายครับปล่อยสายครับนี่ลากไปแล้วนะครับนี่ นะครับ ครับปลากินครับ ร้อยครับผมนี่ ถูกไหมเนี่ยถูกไหมเนี่ย เรียบร้อยครับ โอ้โห เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ วัดซ้ำวัดซ้ำ สวัสดีครับผมเซียนปั๊ป Psurvival ครับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในรายการเซียนปั๊ป ฟิชชิ่งครับผม วันนี้นะครับเราก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาตกปลานะครับ วันนี้ก็เป็นหมายแถวบ้านนะครับ เป็นนาข้าวแล้วก็ ทางท้ายคันนาเขาขุดบ่อไว้นะครับ เป็นนาแถวบ้านนะแต่ไม่รู้ว่านาใครก็ขอเข้ามาตกนะครับผม ก็วันนี้นะครับเราก็เตรียมเป็น คันสปินมานะครับ ในปลายหักด้วย ผมไม่ค่อยเล่นคันสปินอยู่แล้วนะครับ ก็ใช้ตามมีตามเกิดไปนะครับนี่ก็ลอก ก็วันนี้ครับเบ็ดเราก็จะใช้เป็นนี่นะครับ แบบนี้นะ วันนี้เราไม่ได้มาตีเหยื่อปลอมครับ เรามาตีเหยื่อสดนะครับ ซึ่งเหยื่อของเราก็เป็นลูกเขียดก็จับไว้เมื่อคืนนี่ในกระสอบ หลายตัวเหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวจะเกี่ยวแล้วก็ตีลงหน้าดินนะครับ แล้วค่อยๆกอมานะครับ จริงๆอะผมไม่เล่นดอกเหยื่อสดพอดีว่า ครั้งที่แล้วไอ้คลิปที่แล้วที่เราไปตีแล้วบัตเบดมันจมน้ำที่เราลงไปเอาอะที่เซียนเนมไปตกกับเราตอนนั้นอะ เขาเอาเหยื่อสดมาตีนะครับ ตี 2-3 ทีได้แล้วนะครับปลาช่อนได้ง่ายมากนะครับ เราก็เลยลองเปลี่ยนแนวมาดูนะครับ ว่าจะคือหรือเปล่านะ ก็วันนี้เวลามีน้อยครับ ชั่วโมง2ชั่วโมงครับ ก็ยังไงเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าเวลาใน2ชั่วโมงนี้เราจะได้ตัวบ้างหรือเปล่านะครับผม งั้นเดี๋ยวเราไปเตรียมตัว ออกตกกันเลยดีกว่านะครับ ก็ เดี๋ยวหามุมเลือกตีก่อน บรรยากาศตอนนี้ออกมาประมาณ เกือบ8 โมงนี่ปลาอะไรวิ่งออกไปแล้วน่าจะเป็นพวกปลานิลนะครับ นี่ครับเบ็ดเราเพิ่งซื้อมาเมื่อวานนะ นี่ตัวเบ็ดก็จะใส่ตะกั่วนะครับ อันนี้ไม่ได้ใส่สาย ช็อกโกแลตนะครับ เพราะว่าผูกไม่เป็นก็เลยไม่ใส่นะครับ ก็นะครับ เดี๋ยว วิธีการเกี่ยวเหยื่อนะครับ จริงผมไม่ค่อยอยากจะถ่ายให้ดูหรอกเพราะว่าเดี๋ยว คลิปบางช่วงเนี่ยผมไปตัดลง TikTok เดี๋ยวโดนแบนแล้วก็เดี๋ยว YouTube เดี๋ยวก็จะแบนนะครับ ก็จะจับเหยื่อมาเกี่ยวให้ดู เดี๋ยวเซ็นเซอร์เอานะครับ นี่จับมาเมื่อคืนเลยเหยื่อ มีตายบ้างไหมก็ไม่รู้ โอ้จับตัวไหนไม่ได้เลยกู แบบเนี้ย อ๋อเปิดประเดิมได้ตัวใหญ่ๆหน่อย เอ้ยไต่ขึ้นมาจนแขน สักตัวนึงนะครับ นี่น่าละตัวหนึ่ง นะครับ ทางที่ดีนะครับเกี่ยวเหยื่อพวกนี้เราต้องฟาดให้เขาตายก่อนหรือทำให้เขาตายก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวตอนเกี่ยวมันจะเป็นการทรมานเขาด้วยนะครับ อ้าว หลุดมือไปไหนแล้วเนี่ย ชิบหายหลุดมือหายเลยนะครับ นี่ครับ ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลว่าทำไมต้องทำให้เขาตายก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะโดดหนีไม่ใช่ไหม จับไม่ดีด้วยไปกินนี่ โอเคนั่นตัวน่ะ นี่ครับ มันเป็นอยู่ตัวนี้ ทำให้เขาตายก่อน ค่อยเกี่ยวนี่จับแน่นๆ ม้วนเก็บมัน เดี๋ยวออกหมด โอเคครับ ก็วิธีเกี่ยวก็ นี่นะครับเดี๋ยวสอน แต่ผมจะไม่เกี่ยวผ่านหน้ากล้องให้ดูหรอกนะครับ นี่คือตัวเบ็ดนะครับวิธีการเกี่ยวนี่ครับเกี่ยวฟึบ ให้เบ็ดเนี่ยมันอยู่ตรงหัวพอดีนะครับนี่ เกี่ยวฟึบเข้าตรงนี้ ขึ้นมาฟึบ ประมาณนี้นะครับแต่ผมก็จะไม่ทำให้ดูนะ เดี๋ยวไปทำหลังกล้องเอาเดี๋ยวโดนแบนไม่ใช่เลยขี้เกียจไปเซ็นเซอร์ด้วยนะ นี่นะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ได้เหยื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเซตเบรกเซตอะไรก่อนโอเค พอได้อยู่นะครับ เราก็จะเคลี้ยงไปนะครับ เราก็ต้องใส่ตะกั่วนะครับเพราะว่าเราจะกอหน้าดินมานะครับก็ถ้าน้ำลึกก็ต้องใช้ตะกั่วใหญ่ขึ้นหน่อยนะครับจะได้จมไวๆนะครับ ซึ่ง เราก็ไม่รู้จะได้คืนหรือเปล่าเพราะว่าเป็นการตกเหยื่อสดครั้งแรกเซียนเนมสอนมานะครับตอนนี้เหยื่อน่าจะ ลงถึงพื้นแล้วนะครับ วิธีการของผมก็ที่เซียนเนมสอนมานะ ก็เจ้าเนี่ยนิ้วข้างหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเจ้าสายพีไว้แล้วก็ค่อยๆกอมานะครับมันจะเหมือนเป็นการสร้าง action ให้ปลาด้วย ยังไม่ทันอะไรเลยพันแล้วเอา มันทำกันยังไงไว้เนี่ยมันทำยังไงวะเนี่ย นอนี่ครับได้ละ ต้องสร้าง action ให้กับเจ้าปลาและเจ้าเขียดด้วย โอ้ทำยากแท้พี่น้อง อ๋อได้ละ นี่มีปลาแล้วมาขึ้นห้า ถูกว่าไม่รู้นะเจนเอ็มสอนมาอย่างนี้เราก็ไม่เป็นด้วย เราไม่เคยตกอะไรแบบนี้ ที่ปลากินนะครับ ปล่อยสายครับปล่อยสายครับนี่ ลากไปแล้วนะครับนี่ นะครับ พอลากไปปุ๊บเราก็เซตสายแล้วก็ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับเอ้า โอ้โห หลุดนะครับผมคุณผู้ชม โอ้โห เสียดายครับนี่เดี๋ยวมาเช็คสภาพเหยื่อให้ดู ลืมไปว่าคันนี้เวทมันอ่อนด้วย โหนี่ครับเหยื่อเละเลยเมื่อกี้นี้ โธ่ ที่เจอเขียดหลงมาตัวหนึ่ง ไปไหนแล้ว แม่นะครับเสียดายนะครับแม่อุตส่าห์ลากมาแล้วมันกัด น่าจะเห็นในคลิปนะนี่ไม้เดียวก็เอาเลยนะครับนี่ ลืมไปว่าคันนี้มันเวทอ่อนนะครับ เสียดายนะครับ แล้วเราเซตสายไม่ตึงด้วยเมื่อกี้นี้แม่เสียดาย เอาใหม่ครับแก้เกมใหม่ครับ โอ้โหเสียดายจัดนะครับคุณผู้ชม ค่อยๆกอมาครับค่อยๆกอมาเหมือนเดิมครับ สูตรเดิมครับสูตรเดิม นิ้วมันจะเปิดเป็นการบอกด้วยนะว่าปลากินไม่กินนะครับ ที่ลากมานึกว่าครั้งแรกมันติดตอหรือติดอะไรข้างล่างนะ ครั้งหนึ่งก็เป็นปลานะครับไม่ใช่ตอ จะมากัดหัวเดิมหัวมุมเดิมไหม ครับปล่อยสายจมครับปล่อยสายจม เหยื่อหนักด้วยแล้วลูกตะกั่วเลยอีกน่าจะลงไวขึ้นนะครับ โอเคน่าจะถึงพื้นละ โอเคครับค่อยๆกอมาครับ โอเค ปล่อยครับปล่อย โอเคครับมา ครับปลากินครับ ร้อยครับผมนี่ ลากไปแล้วลากไปแล้ว ถูกไหมเนี่ยถูกไหมเนี่ย ถูกไหมเนี่ย ถูกไหมเนี่ย โอ้ไม่อยู่ นี่ครับคันมันอ่อนด้วยเห็นเลยนะครับเมื่อกี้นี้ ปลาช่อนกระโดดไปเลยนะ โอ้โหนะครับ เสียเหยื่อด้วย โอ้เห็นแล้วนะครับเมื่อกี้ปลาช่อนกระโดดไปเลยนะครับตอนเราวัดพอดี แม่เสียดายนะครับ เรียบร้อยครับ โอ้โห ร้อยครับ ร้อยครับผมนี่นะครับ มากัดข้างหน้าตรงที่เรากำลังจะเอาขึ้นครับกัดปุ๊บลงไปแล้วผมไม่ได้ปล่อยด้วยรอบนี้ผมซัดเลยนะครับ นี่นะครับมาแล้วครับผมโอ้โหแล้วตัวใหญ่ด้วยนะ นี่ครับเดี๋ยวเอา gripper กัน ตัวใหญ่ด้วยนะครับ set hook เลยเมื่อกี้นี้นะครับ เสียดายนะครับไอตัวที่หลุดๆไปนะไม่รู้ว่าประมาณไซส์นี้เปล่าอย่าไปไหนอย่าไปไหนโอ้โห ร้อยครับผม gripper ต้องด่วนแล้วครับ gripper อย่างงี้ ครีมโห gripper ฝั่งนี้ เรียบร้อยครับ โอ้โหนะครับ มากัดยันตะลิ่งนะครับแสดงว่ามันน่าจะหนาตัวเหมือนกันนะปลาที่นี่ นี่ครับโอ้โหเข้าอย่างนี้นะครับมุมปากนะครับ ไม่ทะลุด้วยนะครับแต่ก็ได้ตัวมาเหมือนกัน เรียบร้อยครับผม มาแล้วครับโอ้ย มาแล้วครับผมตัวแรกของเรา นะครับเหยื่อสดเหยื่อสดไม่อดตายนะครับ อ้วนด้วยตัวนี้ นะครับ มันหมานครับมันหมาน นะครับแกะอัน ไม่ทะลุด้วยนะแต่ว่าติดมาอยู่ นะครับตามล่ากันหลายตัวเลยหลุดไป2ไม่เป็นไรได้ตัวนี้มาก็ดีขึ้นหน่อย วันนี้ไม่แห้วแล้วครับ ร้อย สวยๆ โอเคครับตอนนี้ก็ย้ายมาอีกจุดหนึ่ง นะครับ ที่เห็นปลาขึ้นกัดดีจังเลย ตับตับตับเลย ลองเดินมาดูสักหน่อยนะครับ หญ้ากระโลกด้วยทางนี้ โอ้โห ตรงนี้น้ำมันขุ่นเลยนะเนี่ย ข้างหน้าเราเนี่ยน้ำขุ่น มันเป็นร่องน้ำหรือเปล่าวะ ก็อย่าเจอรูเดอร์เดินมาตั้งไกล เปลี่ยนมุมหน่อย ตรงนี้น้ำขุ่นๆแปลกๆนะครับ เป็นเหมือนน้ำมันซึมมันออกมาจากบ่อข้างๆนะ ปลาน่าจะรวมตรงนี้เยอะ เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ วัดซ้ำวัดซ้ำ เรียบร้อยครับมา เรียบร้อยครับ อันนี้ไม่สงสัยด้วยวัดส่งเลยนะครับ มาอีกแล้วครับหนึ่งแต้ม โอ้โห หวานเจี๊ยบ เรียบร้อยครับเข้ามุมปากโอกาสรอดน้อยนิดก็จิ๊ดนิด โอเคครับคุณผู้ชมครับก็ตอนนี้แบต GoPro เราจะหมดแล้วนะครับ ก็น่าจะต้องปิดคลิปแล้วนะครับผม ก็วันนี้ก็มีผลงานทั้งหมด 2 ตัวนะครับ แล้วก็หลุดไป 2 ตัวนั่นเองนะครับผม ก็ใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง P Servo นะครับ ไว้เดี๋ยวเรามาทำคอนเทนต์อะไร ไว้วันหลังเดี๋ยวเรามาทำคอนเทนต์แบบนี้ใหม่นะครับ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ